สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube นะคะ ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาอยู่ที่โครงการ Royal Garden ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านให้เช่านะคะ เนื้อที่กว้างมากค่ะ ใครชอบบ้านที่มีเนื้อที่มีบริเวณเนี่ย หลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ บ้านจะอยู่พิกัดหน้าซอย 6 นะคะ อยู่ถนนเมนหลักเลยค่ะ หน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายหน้าบ้านจะล่มค่ะ เวลานี้ที่แพรวมาอัดเนี่ยก็คือเป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะคะ ก็คือหน้าบ้านล่มนะคะ จอดรถในบ้านได้ 2 คันนะคะ พวกถุงทรายพวกนี้เดี๋ยวจะ เอาออกไปให้นะคะ แพรวขออนุญาตพาแพลนดูรอบๆนะคะ หลังนี้มีพื้นที่บริเวณ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวแพรวพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ เดินเข้ามาหน้าบ้านนะคะ ก็จะเจอบริเวณห้องรับแขกนะคะ ซึ่งห้องรับแขกขนาดใหญ่นะคะ มีเครื่องปรับอากาศนะคะ ทีวีเป็นระบบแบบสมาร์ททีวีนะคะ มีประตูข้างนะคะ เปิดออกไปทางด้านข้างตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ห้องรับแขกนะคะ จะถูกเชื่อมต่อกับห้องครัวค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้านล่าง1ห้องนะคะ ห้องครัวก็จะมีประตูแยกปิดเป็นสัดส่วนนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ มีเครื่องดูดควันนะคะ มีเตาไฟฟ้า แล้วก็จะมีตู้เย็นนะคะ อันนี้ทำไว้เป็นมุ้งจีบนะคะ ให้ลมแบบถ่ายเทเข้าบ้าน ด้านหลังก็ถูกปูเป็นกระเบื้องไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำถังสำรองน้ำนะคะ หลังนี้ไม่มีเครื่องซักผ้านะคะ ลูกค้าอาจจะต้องเพิ่มเองนิดหนึ่งในเรื่องของเครื่องซักผ้านะคะ เดี๋ยวพาวนกลับเข้าไปนะคะ จะมีห้องเก็บของนะคะ อยู่ใต้บันไดค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้านล่างนะคะ 1 ห้องค่ะ ต่อจากตรงนี้เนี่ยแพลจะพาขึ้นไปดูบริเวณชั้นบนนะคะ ข้างบนมี 3 ห้องนอนค่ะ กับอีก 2 ห้องน้ำค่ะ ก็จะขึ้นมาถึงชานพักนะคะ ข้างบนค่ะ เดี๋ยวแพลขออนุญาตพาไปดูห้อง Master Bedroom ก่อนนะคะ ห้อง Master Bedroom จะเป็นห้องขนาดใหญ่นะคะ ติดแอร์ไว้แล้วค่ะ แล้วก็จะมี เตียงที่นอนนะคะ เตียงจะเป็นขนาด 6 ฟุตค่ะ ห้องนอนใหญ่มากนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว นี้เป็นบริเวณ ระเบียงของห้องนอนด้านบนนะคะ แพนให้ดู บ้านจะอยู่ถนนเมนหลักเลยนะคะ จะอยู่พิกัด หน้าซอย 6 นะคะ รอยัลการ์เด้นนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะถูกแยกสัดส่วนนะคะ โซนเปียกโซนแห้งนะคะ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้วค่ะ ในห้องนอนนะคะ ทีนี้ก็จะเหลืออีก2ห้องนะคะ 2ห้องด้านนี้ไม่ได้ติดแอร์นะคะ อันนี้จะเป็นเตียงขนาด3ฟุตค่ะ ห้องนอนก็กว้างนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะ ส่วนอีก1ห้องนะคะ เป็นเตียงขนาด6ฟุตค่ะ ข้างบนนะคะ เป็นพื้นลามิเนตนะคะ อันนี้เป็น วิวจากหน้าต่างนะคะ เป็นห้องด้านหน้า โอเคค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากเช่าบ้านนะคะ หรืออยากหาซื้อบ้านนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ